เซี่ยงเมี่ยงเป็นคนที่เกียจคร้านแล้วก็โกหกเก่ง เจ้าเมืองได้ยินชื่อเสียงของเซี่ยงเมี่ยง ก็เลยอยากลองเชาเซี่ยงเมี่ยงดู ว่าเซี่ยงเมี่ยงจะโกหกท่านเจ้าเมืองได้หรือไม่ เจ้าเมืองก็เลยเดินทางไปที่หมู่บ้านที่เซี่ยงเมี่ยงอยู่ เจ้าเมืองก็นั่งครุ่นคิดหาวิธีจะทดลองปัญญาของเซี่ยงเมี่ยง เจ้าเมืองเหลือบไปเห็นหนองน้ำก็เลยคิดออก ท่านเจ้าเมืองพูดว่า อ้าวเซี่ยงเมี่ยง ข้าได้ยินชื่อเสียงเจ้ามามาก เจ้าลองมาโกหกให้ข้าลงน้ำดูสิว่าเจ้าจะโกหกข้าได้ไหม เจ้าเมืองพูดไปหัวเราะไป เซี่ยงเมี่ยงก็เลยพูด โอ้ย ตัวข้าเนี่ยจะโกหกท่านเจ้าเมืองลงน้ำไม่ได้หรอก เว้นจะโกหกท่านเจ้าเมืองขึ้นจากน้ำ เจ้าเมืองได้ยินเช่นนั้นก็เลยลงไปในน้ำ เจ้าเมืองก็เลยพูดว่าข้าลงน้ำแล้วอ้าว เจ้าลองโกหกข้าขึ้นจากน้ำดูสิ เซี่ยงเมี่ยงก็เลยหัวเราะชอบใจ ข้าน้อยก็โกหกท่านเจ้าเมืองลงน้ำได้แล้ว ท่านเจ้าเมืองได้แต่เจ็บใจที่เสียรู้เซี่ยงเมี่ยง คติสอนใจ อย่าดูถูกใครโดยที่ยังไม่รู้จักเขาจริงๆ ความประมาทมักเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่ดี เซี่ยงเมี่ยงเป็นนิทานเจ้าปัญญาที่มีการเล่าสืบต่อกันมาเป็นสำนวนต่างๆ แล้วแพร่กระจายไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้